1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
ค่ะอย่างที่ได้เกริ่นไปวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการประกวดสุขภาพดีนะคะของผู้สูงวัยค่ะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากทางคุณลัดดา เลนะนันท์ค่ะคุณลัดดาเป็นเลขานุการโครงการประกวดผู้สูงวัยสุขภาพดี ประจำปี 2560 นะคะ คุณลัดดาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนสอบถามถึงเรื่องของ การจัดประกวดสุขภาพดีของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นี่จัดมาหลายปีแล้วหรือยังอะคะ
อ๋อจัดมาหลายปีแล้วค่ะ ปีนี้ก็คือจะเป็นครั้งที่เป็นปีที่11อะค่ะ
ปีที่11แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทั้งผู้สูงวัยทั้งหญิงและชาย
ค่ะก็ทั้งหญิงและชายอะค่ะ
ค่ะ
อายุ60ปีขึ้นไปอะค่ะ ก็จะต้องมีทะเบียนบ้านนะคะอยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไม่จำกัดว่า60ปีถึงเท่าไหร่ใช่ไหมคะได้หมด
ก็60ปีขึ้นไปอะค่ะ ค่ะ แต่ต้องที่สำคัญคือต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะแล้วก็เป็น
แล้วก็เราก็จะแบ่งใช่ค่ะเราก็จะแบ่ง
ค่ะ
ผู้สูงวัยก็คือเป็นทั้งประเภทที่มีโรคประจำตัวกับไม่มีโรคประจำตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โรคประจำตัวนี้ต้องมีข้อจำกัดไหมคะว่า โรคประจำตัวอะไรที่ไม่สามารถประกวดได้
อ๋อไม่อะค่ะก็คือโรคประจำตัวคือเราจะดูคือถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานนะคะก็ที่หรือโรคหัวใจค่ะแต่ก็ได้รับการดูแลสุขภาพมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะแบบก็คือสามารถมาประกวดได้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วก็คุณสมบัติของผู้ประกวดก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าต้องเป็นชายและหญิงอายุ60ปีขึ้นไป
ค่ะ
ทะเบียนบ้านอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ต้องเป็นไม่เป็นผู้ที่ ติดสารเสพติดนะคะแล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะคะไม่ติดสุรานะคะแล้วก็ไม่มีความพิการสามารถช่วยเหลือตนเองได้อะค่ะแล้วก็ไม่มีปัญหาทางสุขภาพจิตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอะค่ะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของค่าดัชนีมวลกายอะค่ะก็ต้องไม่น้อยกว่า 18.5 แล้วก็ไม่เกิน 23นะคะ
อืม ก็คือไม่ต้องเป็นผู้ที่ไม่ผอมเกินไปแล้วก็ไม่
ใช่ใช่ค่ะ
อ้วนเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็แล้วต้องคือแต่ละผู้สูงวัยทุกท่านสามารถที่จะไปสมัครเองได้หรือต้องให้ลูกหลานส่งไหมคะ
ก็จะสมัครเองได้ด้วยตัวเองหรือว่าลูกหลานนะคะก็สามารถที่จะสมัครให้ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยว่าจะต้องมีหลักฐานที่มาสมัครอะค่ะ
ที่บอกนะคะ
ก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ต้องมีสำเนาผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะถ้าจากโรงพยาบาลอื่นเนี้ยก็ต้องมีแพทย์ลงนามกำกับ แต่ไม่เกิน6 เดือนนะคะ
ค่ะ
เราก็จะดูเรื่องของความเข้มข้นของเม็ดเลือดแล้วก็ค่า ของทางตับอะค่ะแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดน้ำตาลแล้วก็ปัสสาวะค่ะแล้วก็คลื่นหัวใจแล้วก็ผลเอ็กซเรย์ของปอดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะต้องมีรูปถ่ายขนาด2
ก็
นิ้ว2 รูปแล้วก็มี รูปถ่ายที่เป็นภาพประทับใจอะค่ะต้องไม่เกิน6 เดือนจะร่วมกับครอบครัวหรือกิจกรรมต่างๆก็ได้อะค่ะไม่เกิน5 ภาพอะค่ะ
อืมแม่ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะการประกวดนี่คือพอสมัครได้ตั้งแต่วันนี้
ค่ะก็สมัครได้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30พฤศจิกายนนะคะ 2559 ใช่ค่ะ
จะ ก็คือเดือนนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ค่ะ
แล้ว ที่ไหนคะเข้าไปสมัครที่ตึกอาคารอะไรคะ
ที่ตึกพปรชั้นจีค่ะของโรงพยาบาลจุฬานะคะเราจะตั้งโต๊ะอะไรอยู่อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ต้องติดต่อในเวลาราชการนะคะ
ค่ะ
ก็ 8 โมง 8.00 น.ถึง 15.00 น.นะคะในเวลาราชการนะคะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ปิดรับสมัครแล้วการมีรอบแรกมีอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะมีคัดเลือกรอบแรกแล้วก็มา
ก็
ค่ะ
จะมีค่ะแล้วก็จะคัดเลือกอะค่ะเพื่อมาตรวจสุขภาพอะค่ะคือเราก็จะดูผลเลือดต่างๆอะค่ะแล้วก็จะมีการคัดกรองคนไข้เพื่อ มาตรวจสุขภาพ อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรอบตัดสินนี่คือจะเป็นวันไหนคะ
รอบตัดสินนะคะก็จะเป็นในช่วงคือเราจะมีรอบตัดสินนะก็คือจะประกาศผลตัดสินนะคะระหว่างวันที่10ถึง28กุมภาพันธ์2560อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะต้องหลังจากที่มีการคัดจากทั้งหมดแล้วเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็เราจะไม่กำหนดอะค่ะคือถ้าเกิดผู้สูงวัยคือเข้าในเกณฑ์การรับสมัครของเราตามที่เรากำหนดเนี้ยค่ะก็
เข้ารอบหมด
คือ ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะแต่ละปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างให้คุณลัดดาเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าบรรยากาศของงานแต่ละปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็บรรยากาศของงาน
คึกคักขนาดไหน
ก็นั่นค่ะคือมีผู้สูงวัยอะค่ะที่สนใจประกวดเนี้ยก็ค่อนข้างเยอะมากอะค่ะแต่ส่วนใหญ่คือมาประกวดเสร็จแต่จะมีเรื่องของการที่ว่าอาจจะมีเรื่องของเกณฑ์น้ำหนักที่ไม่ผ่านอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าปัญหา อาจจะเป็นผลเลือดผลอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่ผ่านแต่ก็มีผู้สูงวัยที่เข้ามาก็จะแล้วเราก็จะมี
ค่ะ
การรับโล่รางวัลพระราชทานนะคะ
ค่ะ
จากสมเด็จพระเทพ และราชดาวค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มีผู้สูงวัยก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะมีผู้สูงวัยที่เคยประกวดแล้วแต่ละรอบเนี้ยค่ะก็จะมาร่วมงาน ด้วยค่ะเพื่อพบปะ ผู้สูงวัยเหมือนเป็นผู้สูงวัยรุ่นน้องกับผู้สูงวัยรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาพบปะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะปีนี้กำหนดหรือยังคะว่างานจะจัดขึ้นวันไหนอะค่ะ
ก็งานจะจัดขึ้นนะคะก็จะมีรับโล่ค่ะ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยจะจัดขึ้นวันที่จะรับโล่พระราชทานเนี่ยค่ะวันที่10มีนาคมค่ะ2500 8ขอโทษค่ะ8มีนาคม2560อะค่ะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ผู้สูงวัยที่สนใจก็สามารถที่จะ สมัครได้มีรายละเอียดที่จะถ้าเกิดว่าบางท่านก็อาจจะฟังไม่ทันต้องการที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
ค่ะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้อะค่ะกับคุณสุเบศอินประชาแล้วก็คุณสุภากรแดงเกิดอะค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
022565389
ค่ะ
แล้วก็022565009อะค่ะ
ค่ะนะคะแล้วจะแนะนำเรื่องของการเตรียม
ค่ะ
ร่างกายหรือว่ายังไงต้องมีการจะต้องมีการ เรียกอะไรคะทดสอบอะไรไหมคะนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้ว
ส่วนใหญ่ก็คือเราจะไม่เนี่ยค่ะก็คืออาจจะเน้นเรื่องของค่าดัชนีมวลกายที
เท่านั้น่ค่ะ
ได้กล่าวไปแล้วว่า
ค่ะ
ถ้าเกิน23เนี่ยแม้จะเป็น 23.1 เนี่ยเราก็คือ ไม่ได้เลยอะค่ะคือต้องใช่ค่ะต้องพอดีเป๊ะเลยโดยค่าดัชนีมวลกายเนี่ยอาจจะสงสัยเอ๊ะหามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ผ่านนะคะค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องดูจาก โดยเอาน้ำหนักตัวค่ะที่เป็นกิโล
ส่วนสูงค่ะ ค่ะ
ค่ะหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรอะค่ะ
ค่ะ
ยกกำลังสองอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ค่าดัชนีมวลกายออกมา แล้วเกิดสมมติว่าถ้าเกิดมาแล้วไม่ผ่านเนี้ยเราก็ยังแนะนำผู้สูงวัยถ้าเกินไปสัก 0.1 เนี่ยค่ะเกิน
ค่ะ
23.1 เราก็จะแนะนำว่าให้ลองไปปรับหรือออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะปรับวิธีทานอะไรเงี้ยค่ะเพื่อลดน้ำหนักลงอีกนิดนึงเราก็สามารถมาประกวดได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ผู้สูงวัยก็ มาสมัครแล้วก็สามารถกลับไปไอ้นี่ได้แล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็สามารถผ่านได้ค่ะ
อืมค่ะถ้าเกิดว่า
ค่ะถ้าสนใจ
เกินไม่มากใช่ไหมคะเกินไม่มาก
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือไปอีกนิดนึงก็สามารถ ก็สนใจก็มาสมัครได้อะค่ะเพราะเรามีช่วงระยะเวลาอยู่ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะอยากจะฝากให้คุณผู้ฟังอยากฝากเชิญชวนคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ไปร่วมประกวดนะคะบอกว่าเป็นการประกวดสุขภาพดีประจำปีของผู้สูงวัยชายหญิงปี60เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้สูงวัยทุกท่านนะคะที่มี สุขภาพร่างกายนะคะที่ สุขภาพร่างกายที่ดีนะคะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอารมณ์แล้วก็สังคมอะค่ะ
ค่ะ
มาประกวดนะคะเพราะโครงการนี้คือเราก็จะได้มาพบปะผู้สูงวัยแล้วก็มาแลกเปลี่ยน ความ รู้แล้วก็การดูแลเรื่องสุขภาพซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็จะทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
ชีวิตของ มีคุณค่าแล้วก็มีศักดิ์ศรีมีประโยชน์กับสังคมอะค่ะแล้วก็รวมทั้งญาติเนี่ยค่ะก็จะได้
ค่ะ
รู้ในการดูแลผู้สูงวัยอะค่ะมันเหมือนการเพิ่มศักยภาพภายในครอบครัวด้วยอะค่ะ
ค่ะนะคะก็ภายในสมัครได้ภายใน30พฤศจิกายนนี้นะคะยังมีเวลาอีก
ใช่ค่ะ
ครึ่งเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณลัดดาค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะท่านใดสนใจนะคะ คืออย่างที่คุณลัดดาพูดว่าไม่ใช่ว่า มีโรคประจำตัวแล้วสมัครไม่ได้มีโรคประจำตัวก็สมัครได้เพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยก็ อาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีโรคประจำตัวแล้วดูแล รักษานะคะไปพบคุณหมอตามนัดเนี่ยนะคะก็ถือว่ายังเข้าเกณฑ์ในการสมัครได้นะคะถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรไปที่ 02 256 5389 02 256 5009 ค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก